ไม่ต้องเลือกหรอกค่ะผักป้าสวยทุกอย่างเลยนะคะ
ตายตาย นึกว่าผู้หญิงที่ไหน ที่แท้ก็ผู้หญิงขยะนี่เอง ที่ลูกชายฉันทิ้ง แล้วก็ผอมแห้งอย่างกับลิงขนาดเนี้ย ยังเลือกกินแต่ผัก แหม ดัดจริตจริงๆเลยนะ มา กินเกี๊ยวกุ้งกัน แม่ทำเองเลยนะ กินสิ
รีบกินสิ แม่ผมอุตส่าห์ทำเองกับมือเลยนะ เร็วสิ
ไหนบอกว่าไม่กินอาหารทะเลไง นี่มันกุ้งนะ ดัดจริตบอกว่าไม่กินอาหารทะเลสักโอน
แม่ครับ ซีกลับมาจากต่างจังหวัด เอาของมาฝากเราเยอะแยะเลย
คุณป้าคะ นี่เป็นผักที่พ่อกับแม่หนูปลูกกินเองนะคะปลอดสารพิษด้วยค่ะ
วางออกมา แม็ก ทำไมไม่หาแฟนให้มันดีๆหน่อย ที่เอาทำไมพวกมันนอกคอกนาเนี่ย
แม่ครับ ไม่ใช่ผมไม่เชื่อแม่นะครับ
ดูดูดู เอาอะไรมาฝากแม่เนี่ย มีแต่พวกขยะทั้งนั้นเลย เวลาแกออกไปไหนแกไม่อายชาวบ้านชาวช่องเขาเหรอ เฮ้ย เฮ้ ล้างมาสะอาดสะอาดเลยนะห้องน้ำเนี่ย ฉันจะมาดู
แม่ครับ ทางบ้านของซีเรียกร้องค่าสินสอดมา100,000ครับ
อะไรนะ มันขอค่าสินสอด แค่แม่ยอมให้มันแต่งงานเข้ามาเป็นสะใภ้บ้านก็กุมหัวมันแล้ว ยังมีหน้ามาขอค่าสินสอดอีกเหรอ บอกมันด้วยนะ ฝันไปเถอะ ที่มันตักน้ำใส่กะโหลก ฉันงงดูมาด้วย ผู้หญิงบ้านนอกชั้นต่ำ นี่ก็โดนลูกชายฉันทิ้งมาเป็นปี คงยังไม่มีแฟนสิท่า ก็น่าละนะ ผอมอย่างกับลิง หน้าตาก็บ้านนอก ใครจะมาเอา